เฮงๆปังๆทำอะไรก็ขอให้เสี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะให้เสี่ยนะคะ ขอให้เสี่ยมีความสุขเลี้ยงง่ายๆนะคะ เสี่ย นะคะ โอ้ยเดี๋ยวก็ลืมลืมตามองด้วยถอดหัวนมเลยอ่ะเฮ้ย
พอเลย
เป็กกี้ ศรีธัญญาหอบเงินปึกใหญ่รับขวัญลูกชายเป๊กและนิว เห็นหลานยิ้มแล้วยิ่งใจละลาย เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆ ระหว่างนักร้องและพิธีกรสาวสวยสุดสตรอง เป็กกี้ ศรีธัญญา กับครอบครัวของเป๊กเปรมณัชและนิวนภัสสร สนิทกันมาเนิ่นนาน และได้รับรู้เรื่องราวกว่าจะมีทายาทของเป๊กและนิวไม่ง่ายเลย จนกระทั่งวันนี้ที่ทั้งสองคนได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว คลอดลูกชายคนแรกน้องสเปซในเมื่อวานนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนพ้องคนสนิทและแฟนคลับ และแน่นอนว่าเป็กกี้ ศรีธัญญาในฐานะเพื่อนรักของพ่อเป๊กและแม่นิว ก็ได้อวยพรและร่วมยินดีมากๆ เธอนั้นได้บอกว่า เธอน้ำตาฉันไหล เพราะความปิติกว่าจะได้หนูมาไม่ง่ายเลยลูก ยินดีกับครอบครัวของเพื่อนนะคะ ขอต้อนรับเด็กน้อยปรมาณูสู่โลกใบนี้นะคะลูกจากนั้นป้าเป็กกี้ก็ได้เดินทางมารับขวัญหลาน ซึ่งการเดินทางมารับขวัญหลานชายสุดที่รักที่เห็นมาตั้งแต่ในท้อง ป้าเป็กกี้ก็ได้หอบเอาเงินแสนปึกใหญ่มาด้วย พร้อมกับความรักเต็มกระบุง มารับขวัญหลาน หนึ่งแสนบาท เติบโตแข็งแรงมีความสุขกับโลกใบนี้นะครับ แล้วจังหวะคือดีมากเลยค่ะ คุณพี่พยาบาลเข็นมา เบบียังไม่เจอคุณแม่เลย เจอเป๊กก่อนเลยค่ะ นี่เป็นการที่เบบีจะเจอคุณแม่นิวครั้งแรกเลยจากคลิปหลายคนที่ได้ดูต่างก็ประทับใจไปกับมิตรภาพความรักที่มีให้กัน ส่งต่อมาจนถึงหลานชาย บอกเลยเพียงเห็นรอยยิ้มแค่นี้ ป้าเป็กกี้ก็หลงไม่ไหวแล้วจ้า มีอะไรให้หมดแน่นอน
เฮงๆปังๆทำอะไรก็ขอให้เสี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะให้เสี่ยนะคะ ขอให้เสี่ยมีความสุขเลี้ยงง่ายๆนะคะ เสี่ย นะคะ โอ้ยเดี๋ยวก็ลืมลืมตามองด้วยถอดหัวนมเลยอ่ะเฮ้ยยิ้ม
พอเลย
ยิ้มหอนเลยอะได้
เลยอ่ะ สุดยอดเลย
โอ้ยมองหน้าด้วย
โอ้ ยอ่ะโอ้ยไปเกี้ย
เสียงเสียงคุ้นๆอ่ะบอกว่าเสียงคุ้นๆดีใจได้เจอ
ครับผม นี่นะลูกนะ
ดีใจที่ได้เจอ มองหน้าด้วย
อื ม
โอ้ขอบคุณอ่ะ
เป็นยังไงล่ะคะเนี่ย เป็นยังไงล่ะคะ เป็นยังไงล่ะคะ
สบายมากเลยนะครับ
โอ้ยทำไมอะดีใจคุณมีขวัญมีความสุขนะคะ ขอให้เป็นชีวิตที่ราบรื่นนะคะ ครอบครัวมีความสุขนะคะ